สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องกล่อมนอน Cat Sleep เอาละครับ เรามาฟังกันเลยดีกว่า หลังจบสงครามโลกครั้งที่ 3 ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็กลายเป็นสาวม่ายไปหมด แม้กระทั่งเธอ คนที่ฉันแอบหลงรักมาเนิ่นนาน พ.ศ. 2700 เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อกบินวัย 23 ปี เขาแอบชอบผู้หญิงข้างบ้านคนหนึ่งที่ชื่ออ้อยใจ อ้อยใจอายุ 34 ปี อ้อยมีสามีแล้ว สามีเธอเป็นถึงพันตรีประจำกองทหารในช่วงสงคราม และหลังจากที่สามีของเธอเสียในสนามรบ อ้อยใจก็กลายเป็นสาวม่ายที่มีคนคอยจีบและคอยดอมดมมาตลอด นักธุรกิจใหญ่ๆ ทหารยศสูงๆ ต่างสนใจในตัวเธอ แต่ทว่าเธอกลับไม่ได้มีความคิดที่จะยอมตกลงเป็นภรรยาพวกเขาเหล่านั้นเลย และตอนนี้เธอก็ได้ตัดสินใจที่จะเป็นโสดเพื่อไว้อาลัยให้กับสามีที่จากไป กบินเด็กหนุ่มหาเช้ากินค่ำ พ่อแม่เสียไปตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลก ตอนนี้เขาอาศัยอยู่กับยายสองคน ยายเป็นคนเลี้ยงเขามา ฐานะของเขาค่อนข้างจน เขาหน้าตาไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้ได้ แต่เสน่ห์ของเขาคือความสูง 180 พร้อมร่างกายที่เต็มไปด้วยมัดกล้าม จึงทำให้เขาดูดีมากๆ ในสายตาหญิงสาวที่เป็นรุ่นพี่ ในหญิงสาวที่นิยมคนรูปร่างดี ความฝันของกบินเขาอยากเป็นหมอ แต่เขาไม่มีทุน ซึ่งยายของเขาก็เป็นหมอโบราณฝีมือดี และคอยสอนให้เขาเรียนรู้อยู่เสมอ บ้านของกบินติดกับเธอ ด้วยกำแพงขั้นเขตแดนที่ไม่สูงมากเท่าไหร่ ทำให้ชายหนุ่มได้เชยชมหญิงสาวมาตลอด2 ปี ตั้งแต่ย้ายมา เขายังจำความรู้สึกตอนที่เธอย้ายเข้ามาใหม่ๆได้ดี ภาพที่หญิงสาววัยบานสะพรั่งออกมาตากผ้าในสวน แล้วร้องเพลงเพราะๆลอยตามลมมาให้เขาได้ชวนฝันในตอนกลางวัน และในตอนนี้ เขาอยากจะเข้าไปอยู่ในช่องว่างของหัวใจของเธอจริงๆ แต่ทว่าเขากลับเป็นคนที่ขี้ขลาดไม่กล้าเข้าหาเธอ คงเป็นเพราะเขาอายุยังน้อย กลัวว่าจะเสียหน้า ถ้าหากบอกชอบเธอไปตรงๆ ลมหนาวพัดผ่านเข้ามาในช่วงปลายปี กบินแอบถ้ำมองไปที่บ้านของอ้อยใจ ก็เห็นเธอกำลังจัดแต่งเตรียมของเหมือนกำลังทำอะไรบางอย่าง และแล้วหลังจากที่ได้เห็นเค้กก้อนโตที่เธอกำลังปักเทียนล้อมรอบมันและวางบนโต๊ะในสวนบ้านของเธอ กบินก็พอที่จะทราบว่า นี่เป็นวันเกิดของอ้อยใจอย่างแน่นอน ภายในใจของเด็กหนุ่ม เขาอยากจะเข้าไปหา อยากจะเข้าไปอวยพรให้กับหญิงสาวคนนี้เหลือเกิน ในขณะที่เขายืนคิดและมองไปที่หญิงสาวอย่างใจจดใจจ่อที่กำลังจัดแต่งสวน ตอนนั้นกิ่งไม้หนาที่บ้านของหญิงสาวก็หักโครมลงมาตรงหน้า สายลมที่พัดผ่านลงมาอย่างรุนแรง กิ่งไม้นั้น ปักลงตรงหน้าและเฉี่ยวแขนของเธอ ชายหนุ่มกระโดดข้ามรั้วไปเพื่อเข้าไปหาเธอ เด็กหนุ่มช่วยดูแผลปฐมพยาบาลให้กับเธอ โชคดีที่แผลไม่เป็นอะไรมาก รอเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมมา หญิงสาวพยักหน้าอย่างกลัวๆและเจ็บแผลเล็กน้อย ก่อนที่ชายหนุ่มจะกระโดดข้ามรั้วไปหยิบกล่องปฐมพยาบาล พร้อมกับยาโบราณหลายหลากชนิด มาช่วยดูแลแผลให้กับเธอ เด็กหนุ่มจับไปที่แขนเรียวเล็กสีขาวของเธออย่างไม่เขินอาย ล้างแผล แปะผ้าก๊อซจนเรียบร้อยเป็นมืออาชีพ หญิงสาวมองชายหนุ่ม นี่เป็นสายตาแรกที่เธอได้สอดส่องมองไปที่เขา ตั้งแต่เธอย้ายมาที่นี่ เธอไม่เคยเห็นหัวเด็กหนุ่มคนนี้เลย ไม่เคยแม้แต่จะมอง เมื่อเด็กหนุ่มรู้ว่าเธอกำลังเฝ้ามองอยู่ เขาก็รู้สึกเขินอายเล็กน้อยในทันที แผลนี้พยายามอย่าให้โดนน้ำนะครับ นี่ยาสมุนไพร อันนี้ใช้ทา อันนี้ใช้กินครับ กินยานี้จะลดอาการอักเสบและดีขึ้นครับ เขาพูดจบ ก็รู้ว่าเขาเริ่มล้ำเส้นเธอมากเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้เขาอยู่ในบ้านของเธอ ที่เขาไม่เคยเข้ามาเหยียบเลย และยังอยู่กับอ้อยใจที่เขาหลงรัก เขารีบถอย 2-3 ก้าวก่อนจะกระโดดก้าวข้ามกำแพง นาย เดี๋ยวสิ เสียงเรียกของอ้อยใจตามมาจากด้านหลังของเด็กหนุ่ม ว่าไงครับ นายลืมกล่องยาน่ะ ผิดคาด เขานึกว่าเธอจะชวนเขานั่งคุยเพียงลำพังสัก 2-3 นาทีก่อนกลับ ชายหนุ่มกลับมาบ้าน เขามองผ่านหน้าต่างห้องนอน แต่ไม่ได้เปิดออกไป ก็เห็นแสงไฟในยามค่ำคืนระยิบระยับสวยๆ ที่ส่องแสงสว่างมาจากสวนหลังบ้านของเธอ เด็กหนุ่มมองไปมองผ่านหน้าต่างบานกระจกไม้เก่าๆของเขา ก่อนจากนั้นเขาจะพูดในใจว่า แสงสว่างอย่างเธอก็ยังคงเป็นแสงสว่าง ความมืดมิดอย่างเราก็คงไม่มีวันส่องสว่าง เมื่อคิดจบแสงไฟในตัวบ้านของชายหนุ่มก็ส่องสว่างขึ้น ไม่นานก็มีเสียงฝีเท้าเดินตอกแตกขึ้นมาที่หน้าห้องของชายหนุ่มที่กำลังนอนอยู่ กบินเอ้ย หนูอ้อยเธอมาหา เธอบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วย กบินเอ้ย ครับ ตอนนั้นชายหนุ่มตกใจอย่างบอกไม่ถูก เขารีบวิ่งพรวดพราดแต่งตัวสุภาพไปหาเธอที่หน้าบ้าน ไปถึงก็เห็นอ้อยใจอยู่ในชุดสีฟ้าลายดอก ใบหน้าแต่งสวย ผมเผ้าถูกจัดทรงเป็นระเบียบอย่างดี เป็นลุคที่ชายหนุ่ม น่าจะเคยเห็นเธอสวยขนาดนี้ครั้งแรก มากับฉันทีสิ เด็กหนุ่มไม่รีรอเดินตามหลังนางฟ้าที่แสนชวนฝันของเขาไป เมื่อไปถึงก็พบกับสวนที่ถูกตกแต่งไปด้วยไฟสวยงาม พร้อมกับอาหารหรูๆที่ถูกเตรียมไว้ที่โต๊ะไม้ขาว พร้อมเก้าอี้2ตัว เด็กหนุ่มมองเห็นสิ่งต่างๆที่ถูกจัดเตรียมก็พอจะเดาออก แต่เขาก็ถามเป็นมารยาทไปว่า มีเรื่องอะไรจะคุยกับผมเหรอครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ ฉันก็แค่อยากขอบคุณนาย และตอบแทนโดยการ นั่งทานอาหารกับฉันสักมื้อ ในวันเกิดของฉันน่ะ นายสะดวกไหม ถ้าไม่เป็นการรบกวน ผมก็ยินดีครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นเล็กๆของการรู้จักกันทั้งสองคน หญิงสาวพูดกับชายหนุ่มในขณะนั่งกินอาหารว่า วันนี้เมื่อ1 ปีที่แล้ว ฉันเคยฉลองวันเกิดที่นี่กับสามี แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไป วันนี้ฉันต้องมาฉลองกับเด็กหนุ่มข้างบ้านผู้ไม่เคยคุยกับฉันสักคำเดียว ตลกดีนะว่าไหม เธอพูด หัวเราะ พร้อมทั้งน้ำตา มีอะไรให้ผมช่วยได้ ก็บอกผมนะครับ อย่างน้อย ผมก็เป็นเพื่อนบ้านของคุณอ้อยใจ พูดจบหญิงสาวก็มองไปที่เขาในทันที หญิงสาวคิดในใจว่าเด็กหนุ่มคนนี้ใช้ได้ เขาดูดี เป็นสุภาพบุรุษ แต่อายุยังน้อย ก่อนที่เธอจะพูดออกไปว่า งั้น วันนี้ ช่วยแสดงเป็นสามีในวันเกิดของฉันได้ไหม เพื่อเป็นการรำลึกถึงเขา และเป็นวันสุดท้าย ที่ฉันจะตัดใจจากสามี ฉันอยากให้เธอแสดงเป็นเขา ให้หน่อยจะได้ไหม มันอาจจะดู บ้าๆไปหน่อย แต่ฉันจริงจังนะ ได้เลยครับ เรื่องแค่นี้ไม่มีปัญหา เด็กหนุ่มตอบรับ และคืนนั้นเขาก็สวมบทเป็นสามี และทำทุกอย่างตามที่เธอขอ ให้เธอได้มีความสุข อย่างสมบูรณ์แบบ หญิงสาวพอใจเป็นอย่างมาก ช่วงเวลาในคืนนั้นทำให้เธอมีความสุขสุดๆ เธอรู้สึกหลงรักเด็กคนนี้ในทันที และเธอก็ได้สัญญากับเด็กหนุ่มว่า เธอจะตัดใจจากสามีให้ได้ เด็กหนุ่มรู้สึกดีใจ นี่คงเป็นโอกาสเปิดหนทาง ให้เขาได้ไปเก็บหัวใจของเธอมาไว้ครอบครอง และทุกอย่างก็เริ่มต้นและเป็นไปได้ด้วยดี ทั้งสองสนิทกัน พอบ้านอยู่ใกล้กัน กินข้าวนั่งเล่นหรืออะไรต่างๆเป็นที่เป็นกิจวัตรประจำวันก็จะทำด้วยกันตลอด เด็กหนุ่มคนนี้ช่วยให้เธอลืมสามีไปได้ ก่อนที่เขาทั้งสองจะได้ตัดสินใจคบกันในที่สุด และใช้ชีวิตด้วยกันดั่งสามีภรรยา หญิงสาวรับเขาได้ ถึงแม้ว่าเขาจะจน แต่เขาก็เป็นคนดี เวลาผ่านไปเกือบ2 ปี กระทั่งวันหนึ่ง ทั้งสองได้ตัดสินใจจะแต่งงานกัน ซึ่งก็ได้จัดงานแต่งเล็กๆ ด้วยกันสองคน โดยผู้เป็นสักขีพยานมีเพียงคนเดียว คือยายของเด็กหนุ่มที่มาร่วมยินดีในงานแต่งเล็กๆนี้ งานแต่งที่ไม่ได้ใช้เงินสักบาท งานแต่งที่ใช้ใจแลกใจ